ผ้าตัดชุดสวยๆค่ะ ผ้าตัดชุดสวยๆนะคะลายแพรวาสีแดงคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ รหัสนะคะดอเด็กนะคะ รหัสดอเด็ก36ค่ะคุณลูกค้าขารหัสดอเด็ก36นะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะสั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดสวยๆแบบนี้นะคะ เรามีนะคะสร้อยสวยๆนะคะ มูลค่า199 บาทแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ไปที่นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคุณพี่ประนอมนะคะ คุณพี่ประนอมนะคะ อยู่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เลือกซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเอ๊ะตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนเห็นไหมคะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลย เหมือนที่คุณหุ่นใส่อยู่ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดได้เลยนะผ้าพื้นนะคะ เป็นผ้าไหมผ้าพื้นเป็นผ้าไหมนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ ที่อยู่ในหุ่นนะคะ เป็นเซตนี้เลยเซตนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้ผ้าเซตนี้เลยเนาะผ้าไทยลายแพรวาสีแดง ผ้าไทยลายแพรวาสีแดง ราคาชุดละ 1,490 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้นุ่มตัดให้นะ คุณลูกค้าเลือกเสื้อ ดูผ้าถุงชอบแบบนี้คุณลูกค้าจ๋า 2,800 บาท คุณลูกค้าแจ้งไซส์เข้ามาได้เลยค่ะ รวมไปถึงคุณลูกค้าโอนมัดจำมาด้วยนะ 1,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งตัดชุดนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงชุดที่นุ่มใส่อยู่นะคะ เสื้อจะเป็นทรงไทยเรือนต้นเนาะผ้าถุงนะคะผืนนี้เป็นผ้าไหมนะ เป็นผ้าไหมนะคะ แบบป้ายปิดติดซิปข้างนะคะ คุณลูกค้าขาใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จเนาะสีชมพูบานเย็นค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้ก็ 2,800 บาท รวมไปถึงนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยนะคะ งานผ้าไทยนะคะ ผ้าไหมนะคะ ลายสาเกตผ้าไหมทอเครื่องเนาะราคาชุดละ 2,800 บาทนะคะ อันนี้คือแบบว่าใส่ได้เลยนะ คุณลูกค้าแจ้งไซส์เข้ามาได้เลยไซส์ S M L XL 2XL ค่ะ คุณลูกค้าคะอก 34 36 38 40 42 นะคะ คุณลูกค้าขาทางร้านนะคะ ตัด 5 ไซส์ในราคาสุดพิเศษตามที่แจ้งไปตามนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลย ใส่ง่ายใส่สบายนะ และที่สำคัญคือผ้าเนี่ยผ้าลายนะคะ ที่เป็นลายไทยลายแพรวา เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายมากๆ ใส่ง่ายใส่สบายมากๆ คุณลูกค้าเห็นไหมนี่เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้เลย ตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะด้านในเราก็อัดผ้ากาวบางๆ ขออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆนะคะ คุณลูกค้าคะเซตนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาทนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางแจ้งได้นะคะ คุณลูกค้าคะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะ ทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยเนาะหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมี2สาขานะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสบายใจได้เลย คุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ คุณลูกค้าเนาะ ติดตามนะคะ กด subscribe กดติดตามกด subscribe เข้าดูเข้าชมนะคะ รีวิวย้อนหลังได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามีคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาเยอะมากๆเลย ตอนนี้นะคะจะ 5,000 รีวิวแล้วนะคะ เข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเนาะชื่นชอบสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทักเข้ามาแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ทุกกรณีคุณลูกค้าค่ะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยว ตอนนี้เขาบวกพื้นที่ค่าพื้นที่ก็คือ 50 บาทนะ50 บาทต่อ1ออเดอร์นะคะ คุณลูกค้านะ ทางร้านเราไม่บวกเพิ่มนะคะ ทางร้านเราไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าขา1,490 บาทก็คือ 1,490 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านตามที่นุ่มแจ้งแบบนี้เลยค่ะ รวมไปถึงนี่เลยของขวัญของฝากนะคะ คุณลูกค้าขามีของแถมสวยๆ ตั้งใจแถมให้เลย คุณลูกค้าเห็นไหมที่นุ่มใส่ได้นะคะ ใส่ได้จริงๆนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็สวยด้วยเป็นสร้อยไข่มุกสวยๆเป็นสร้อยไข่มุกสวยๆนุ่มแถมให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีอีก1เส้นนะคะ ราคาเส้นละ199 บาทแถมให้ฟรีค่ะ คุณลูกค้าขารับเซตนี้นะคะ คุณลูกค้า capture หน้าจอหรือแจ้งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะ คุณลูกค้านะ สวยมากๆเลยค่ะคุณ สีแดงขายดีนะ สีแดงช่วงนี้ขายดีค่ะ คุณลูกค้าขาเนาะตัดไว้ใส่ได้เลยนะคะตรุษจีนก็ได้นะ งานแต่งเห็นไหม ตัดชุดหนึ่งใส่ได้หลายงานเลยค่ะเนาะ โอเคนะคะ ลองซื้อไปตัดก่อนก็ได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็มาค่อยมาสั่งซื้อเพิ่มเติมก็ได้นะ เพราะว่าผ้าลายแพรวานะคะ รุ่นนี้นะคะ มีหลายสีมากๆเห็นไหมนุ่มมากนะเนื้อผ้านุ่มๆเลยคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้านุ่มๆเลยให้ดูได้ชมกันแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะส่วนผ้าไหมนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เรียบเนียนสวยมากๆเรียบเนียนสวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถซักเครื่องได้เลยนะซักเครื่องได้เลยสีไม่ตกนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ เตรียมจัดส่งนะคะ ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้จัดส่งสินค้าพร้อมส่งนะคะ ถ้าสินค้ารุ่นไหนนะคะ สินค้านะคะสินค้ารุ่นไหนที่มันหมดสต็อกเนาะทางร้านก็เดี๋ยวทางร้านก็จะแจ้งเนาะบอกว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันนุ่มส่งให้เดี๋ยวอีก 2-3 วันนุ่มส่งให้นะคะ แต่ถ้าสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ พร้อมส่งนะคะนุ่มก็จะส่งให้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะแถมมาให้แบบนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ไปให้แล้วนะพี่จ๋าใส่ไปให้แล้วนะคะสำหรับของแถมนะคะ ตั้งใจสั่งมาพิเศษนะคะ เพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะ สั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุดนะ สั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุดนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าตัดชุดนะคะ ที่ราคา 1,200 บาท 1,490 บาทนุ่มแถมให้เลยนี่ค่ะ ใส่ได้ใส่สวยด้วยนี่ไงใส่ให้ดูเลยนะคะ ใส่ให้ดูเลยค่ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมชอบไหมเนี่ยค่ะ ซื้อจริงแถมจริงนะคะ <laughs> ซื้อจริงแถมจริงแล้วก็สวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ แถมให้ฟรีนะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อกี่เซตนะคะคุณลูกเดี๋ยวนุ่มแถมให้นะนี่ค่ะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย สั่งซื้อ2เซตก็แถมไป2เส้นคุณลูกค้าก็ เอาไปแบ่งก็ได้นะ หรือว่าเก็บไว้เป็นแบบว่าเผื่อไว้เนาะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เราก็ใส่ถุงไว้เหมือนที่นุ่มใส่ให้แบบเนี้ย ถ้ายังไม่ได้ใช้คุณลูกค้าก็เก็บใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าใส่แล้วก็หลังใช้งานก็ซับให้แห้งนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เนาะกระดาษทิชชู่นะคะซับให้แห้งซับซับซับนะคะทิชชู่ธรรมดานะทิชชู่ธรรมดาแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ เวลามันโดนเหงื่อโดนอะไรเนาะคุณลูกค้าค่ะ มันจะได้สวย มันจะได้ใส่แล้วก็สวยนานๆแล้วที่สำคัญคือใส่ถุงพลาสติกไว้อย่าให้โดนน้ำโดนอากาศนะคะ คุณลูกค้านะ อย่าให้โดนน้ำโดนอากาศนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เราจะได้มีสร้อยสวยๆนะคะ ไว้ใส่แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ซื้อนะคะ ผ้านะคะ ตัดชุดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ใส่แบบว่าเนาะได้ใส่ชุดสวยๆแล้วก็ยังมีของแถมน่ารักน่ารัก อันนี้คือแบบว่าเลือกให้เลย ตั้งใจ <laughs> ชอบมากนะคะแล้วเวลาใส่เห็นไหมนุ่มใส่อย่างนี้ยังสวยเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าจ๋าใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็มีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเนาะคุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะเฉดสีไหนคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะเฉดสีเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะ สีเขียวปีกแมงทับค่ะ สีเขียวปีกแมงทับค่ะ สีม่วงค่ะ สีเหลืองทองค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อผ้าตัดชุดนะคะ แถมสร้อยให้ด้วยนะ สีเทาเข้มค่ะ มีหลายสีมากๆเลย คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจดทันไหมสีเทาเข้มค่ะ คุณลูกค้ากดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าชมย้อนหลังได้นะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสีไหนเฉดสีไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่ประนอมนะคะ อยู่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะรอดูรอชมรีวิวต่อไปนะคะ จะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชม ชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนจดไว้หรือว่า capture หน้าจอเนาะและ add ไลน์เข้ามานะ 0890416008 เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์มันจะให้เลือกนะ มี ID Line กับหมายเลขโทรศัพท์ ID Line น่ะมันพิมพ์ยากนุ่มสำหรับนุ่มนะคะเอาสะดวกเลยคุณลูกค้าค่ะ กดตรงหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ใส่เบอร์โทรเบอร์นี้เลย 0890416008 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้ง ID Line ที่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะคลิกออกมาปิ๊กก็จะขึ้นเลยร้านแม่มะลิผ้าไทย 101 คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเดี๋ยววันนี้จัดส่งสินค้าไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ขาขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะจ๊ะ